เรียกได้ว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าของวงการบันเทิงไทยเลยทีเดียวที่ต้องสูญเสียนักแสดงตลกมากความสามารถไป โดยสีแดงหรือเสริมศักดิ์ จำปาทองได้เสียชีวิตลง ซึ่งเขาเป็นหนึ่งในตำนานของคณะตลกดอเด็ก เคยร่วมคณะกับเด๋อ ดู๋ ดี่ ดอนแดง ดอกรัก สีดา ล่าสุดเพจตลกย้อนยุคได้โพสต์แจ้งข่าวว่า ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการจากไปของตลกระดับปรมาจารย์แห่งยุคศิลปะคาเฟ่ พี่สีแดง หนึ่งในตำนานตระกูลดอเด็ก อดีตร่วมคณะกับเด๋อ ดู๋ ดี่ ดอนแดง ดอกรัก สีดา ก่อนจะแยกย้ายเติบโตบนเส้นทางตลกของแต่ละคน ปี 2537 พี่สีแดงได้ตั้งคณะสีแดงและเพื่อน ในยุคคาเฟ่รุ่งเรือง ฝากผลงานและเสียงหัวเราะไว้ในความทรงจำของคนไทยเสมอมา โดยมีกำหนดการสวดอภิธรรม 2 คืน ฌาปนกิจวันพฤหัสบดีนี้ ขอให้พี่สีแดงไปสู่ภพภูมิที่สูงส่ง ตำนานจะยังคงอยู่ตลอดไป